Happy Valentine นะคะ
ค่ะ นี่หมอคนแรกเลยนะที่ให้หนู
เอ้ย
จริง
วันนี้มาทำอะไรที่นี่
ทำอะไรอ่ะ
วันนี้มาทำอะไรบ้าง
วันนี้มาอุดฟัน
ทำไมต้องอุดฟัน
เพราะว่าเคี้ยวข้างเดียวมา10 ปี
แล้ว
ฟันแตก
ฟันแตกแล้วสัปดาห์หน้ากำลังจะได้คิวใส่รากเทียมละ
ใช่
แตกแล้ว
แตกแล้ว
แตกไปหน่อยนึง
แตกไปหน่อยนึง
เมื่อกี้อุด ตกใจไหม
ตกใจ
ตอนมันแตกตกใจไหม
ตกใจเพราะว่ากำลังจะใส่ข้างซ้าย ข้างขวาแตก
นี่น้ำหนักลงไปกี่โลเนี่ยคนนี้
17 กิโล
อุ๊ย 17 กิโล
ใช่
เนื่องในวันวาเลนไทน์ น้ำหนักลงไป17 กิโลทำอะไรไปบ้างคะเล่าสิ
ก็ ออกกำลังกายคุมอาหารแล้วก็หลับดีขึ้น
จาก
จากการใส่วีเชฟ
นี
นี่
ตอนนี้เขาใส่อยู่นะอันนนะเห็นปะวันนี้ก็มีของเล็กๆน้อยๆจะมอบให้ เป็นดอกกุหลาบ Happy Valentine นะคะ
ค่ะ นี่หมอคนแรกเลยนะที่ให้หนู
เอ้ย
จริง ปีนี้ไม่ได้จากใครเลย
จริงเหรอ
จริง
นี่เป็นดอกแรกเลยเหรออยากได้ดอกสองไหม
ดอกแรกของปีนี้
ดอกแรกของปีนี้ไม่เป็นไรคือเนี่ยอยู่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
36
ไม่เป็นไรคือเมื่อไหร่ก็ตามมันเจอคนที่ใช่ใช่ไหมมันก็จะใช่ไปเรื่อยๆเขาจะทำให้เรามีความสุข ถึงคนที่ใช่จะยังไม่มาตอนนี้นะเราก็ขอเป็นคนที่ใช่ของเธอก็ได้ สีม่วงเนี่ยคือรักนิรันดร์ อยู่กันไปตลอด
อยู่กับหมอมา10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้วคือเขาจัดฟันไปแล้วรอบแรก
ใช่
กับหมออีกคนนึง
ใช่
ที่ร้านนี้ที่ร้านเราแล้วก็วันนี้ก็มาจัดรอบนี้มาจัดกับหมอปูนแล้วก็ใส่วิเชฟหมอจิ๊กแล้วก็ใส่รักเทียมด้วย
ใช่
รู้สึกหน้าตรงขึ้นไหม
ตรงหน้าเรียวขึ้นมีแต่คนทัก
นี่ใส่รักเทียมแล้วรีวิวต่อ
ได้
ขอบคุณค่ะ Happy Valentine
ค่ะ ค่ะ